ครับสวัสดีครับสวัสดีลุงเอี่ยมนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีลุงเอี่ยมนะค
สวัสดีครับส
ผม
ะสวัสดีค่ะ
วัสดีครับอ่า
ครับ
อ่า
ตอนตอนนี้ บรรยากาศหนาวๆเลยนะลุงเอี่ยมตอนนี้
โอ้ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะอาบน้ำยังไงเนี่ย
<laughs> จะอาบน้ำยังไง
<laughs> จะอาบยังไง
<laughs> ครับ
รู้สึกเกรงใจน้ำนะตอนนี้
ครับก็คือเสียงลมนี่ดังมากเลยนะลุงเอี่ยมตอนกลางคืนน่ะ
เออใช่ นะครับ
แล้วก็ประกอบกับมีเสียงว่าวเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยเนาะอยู่ตรงสำนักงานลุงเอี่ยม
นั่นแหละครับ ยิ่งยิ่งได้ยินเสียงว่าวยิ่งหนาว เออมันมันมันเป็นยังไงไม่รู้นะ
<laughs> ครับ มันเป็นเพราะว่า
มันเย็นมากเลยนะ
จะวิ่งว่าวได้มันต้องต้องมีลมใช่ไหม
เออต้องมีลมครับ
ครับ
ลมแห้งคักเมื่อคืน
เออได้ยินเสียงเสียงว่าวก็เลยคิดว่าต้องมีลมแน่นอน
ลมแรงมากเลย แถวบ้านแถวบ้านก็เหมือนกันมีอยู่สองเจ้าที่เล่นว่าวกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าอีกเจ้าที่สองนี่วิ่งไม่ออก หนาว
<laughs> วิ่งไม่ออกหนาว
<laughs> วิ่งไม่ออก
ครับ
อ่าครับ
วันนี้ก็จะมาขอแนวทางของลุงเอี่ยมโค้งสุดท้ายเนาะเป็นเลขเทวดาใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
คำสุดท้ายครับ เลขเทวดา
แต่ว่าของลุงเอี่ยมนี้ก็มีต่างหาก
มี
ก็คือแล้วก็เลขเทวดาของผู้ช่วยลุงเอี่ยมก็มีต่างหากเนาะ
เลขเทวดา มีต่างหากครับ
ครับก็คือของใครของมัน
อ่า
นะครับแต่ว่าก็จะก็จะรวมไป
อ่า
ก็คือว่าเป็นแนวทางของลุงเอี่ยมนั่นแหละครับ
ครับครับ
แล้วก็มีเลขธูป
เลขถูก
แต่ว่าเลขงวดนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะลุงเอี่ยม
ครับ
หลังจากที่ลุงเอี่ยมปล่อยชุดต่องวดมา
อ่า
สี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้า
ได้ได้ยินอะไรอีกไหมครับลุงเอี่ยมหลังจากวันนั้น
ไม่ได้ยินเลย
อ๋อครับ
อ่า เมื่อคืนก็สี่เก้าเก้านี่ตัวเดิม
ครับ
นะครับ
วันนั้นที่ได้ยินมันเป็นวันเกิดใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
วันเกิดวันเกิดผมเองวันที่สิบมกรา
อ๋อครับ
ครับ
แบบนี้เขาจะเรียกว่าฟุกฟุกได้ไหมครับลุงเอี่ยม
ก็ ก็หวังลูกฟุกนี่
<laughs> ครับ
<laughs>
ก็คือลุงเอี่ยมจะไม่ค่อยได้ยิน
ไม่ค่อยได้ยินครับ
แต่ว่าจังหวะบังเอิญ
บังเอิญวันนั้นสวดมนต์สวดมนต์ที่บ้าน
ครับ ครับ
สวดมนต์ที่บ้าน
ก็เลยได้ยินใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ได้ยิน นะครับบอกสี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้า
แต่นี่สี่เก้าเก้าเราไปตามหาไม่ไม่มีนะ
ไม่มีเลยใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ไม่มี มันมันมีแต่หกเก้าเก้า
อ๋อมีแต่หกเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้า
แต่สี่เก้าเก้าไม่มี
อ๋อครับ
เออ
หายากเหมือนกันนะลุงเอี่ยมลอตเตอรี่สามตัวนะครับผม
หายากครับ นั่นแหละครับ
ครับ แต่ว่าถ้าเป็นสี่เก้าอย่างนี้น่าจะง่ายกว่าสี่เก้าเก้า
สี่เก้าสี่เก้าได้มีอยู่
อ๋อสี่เก้ามีอยู่
สี่เก้ามีแต่สี่เก้าเก้าหาไม่มี
สี่เก้าเก้าหาไม่มีเลยใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ครับนั่นแหละครับ
หรือไม่อาจจะเป็นสี่เก้าก็ได้เนาะ
เออสี่เก้า
ค่ะไปตัด
อืม
ค่ะเป็นสี่เก้ากับเก้าเก้านะคะ
สี่เก้า
เออเก้าเก้าก็น่าจะมีแต่ว่า
ครับ ก็ไม่แน่
ผมไปตามหาเมื่อวานนี่นะส
ครับ
ี่เก้าเก้า หาไม่มี
อ๋อในนางรองไม่มีลอตเตอรี่ขายเลย
เออในนางรองไม่มีทีนี้ พอดีไปเจอไอ้ไปเจอตรงไอ้เจ้าแผงที่วัดบ้านหนองตะสีที่เราไปทอดสังฆทานตอนนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาว่ามีนะ แต่คนเอาไปแล้วว่ะ
อ๋
อืม
มีเป็นชุด
อ
ค่ะ
สี่เก้าเก้าเนี่ยมีเขาว่างี้
สี่เก้าเก้าเขาเอาไปแล้ว
เข้าไปแล้วว่ะเออ
อืม
ก็มันจะเป็นโชคของเราหรือเป็นอะไร
<chuckles> สงสัยก็โดนลุงเอี่ยมแล้วเขาไปหยิบไว้หรือเปล่า
เออ นั่นแหละเข้าไปแล้วว่างั้นเห็นเขาบอกมี
อืมครับ
แต่ไม่รู้ว่าบ้านทางไหนเอามาเอาไป
ครับ
เพราะว่าเข้าขายทั่วเพราะว่าพอดีเราไปนั่งเล่นที่วัดไปขอกาแฟหลวงพี่กินนั่นแหละเออก็เลยพอดีเข้ามาขายลอตเตอรี่
ครับ ครับ
ก็ก็เลยถามเขาว่าไอ้เลขสี่เก้าเก้ามีไหมเขาบอกมีเขาเพิ่งเอาไปเมื่อกี้นี่ว่า
อ๋อ
อืมค่ะ
โอ้ตายแล้วว่ะ
ถูกถูกปาดหน้าไปนิดเดียวนะลุงเอี่ยม
<laughs> นั่นแหละทำยังไงทีนี้เข้าไปแล้วว่างั้น
อืมครับ ก็เลยไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้
แต่ว่าเขาก็บอกว่ามันมีแหละตัวนี้แหละสี่เก้าเก้า
ไม่ได้อะไรเลย อืมครับ
แต่เลขของผู้ช่วยของผมก็ประมาณอะไรหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
อ่าหนึ่งเก้าเจ็ดครับ
อ๋อครับ
เป็น เลขที่เพิ่นมาบอกงวดเมื่อกี้พร้อม
อ่านั่นแหละครับ
อืม
ค่ะเพราะว่างวดเมื่อกี้มันดังเก้าเจ็ดมันอาจจะมางวดนี้ก็ได้
เก้าเจ็ด อ่า
ย้อนหลังเนาะค่ะ
อืม
ครับ
ครับ
คือหนึ่งเก้าเจ็ดนี่เข้ามาบอกกับผู้ช่วยผมสองคืนเต็ม
สองคืนเต็มๆ
อืม
ๆสอง
เลย
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ด้วยแล้วก็เมื่อคืนก่อนด้วย
โอ้ ย้ำตัวเดียวเลยใช่ไหมครับ
ย้ำตัวเดียวเลย เขาบอกตัวเก่า
ตัวเก่า
อ่าแต่ว่าแกไม่ค่อยบอกผมหรอกเพราะว่าแกกลัวจะเลือน
อ๋อ
<laughs> แกเพิ่งมาบอกเมื่อกี้
เพิ่งบอกเมื่อกี้นี่ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
เออเพิ่งบอกเมื่อกี้เนี่ยเออหนึ่งเก้าเจ็ด
ก็คือลุงเอี่ยมก็รู้พร้อมกันกับแอดมิน
อ่ารู้พร้อมกันนี่แหละเออถ้าถามว่า
อ๋อครับ
ส่วนมากถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่แกจะบอกแต่ทุกวันนี้แกบอกว่าเออเดี๋ยวค่อยเอาพร้อมกันเถอะว่างี้
รอแอดมินมา
ค่ะ
เราเอารอมาก่อนว่าอย่างนั้นนะ
ก่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม อ๋อครับ
แต่เขาก็มาย้ำแกสองแกก็บอกว่าเขามาย้ำตัวเก่านี่แหละแต่แกก็บอกแต่แค่ตัวเก่า
ไม่ได้บอกตัวเลข
ไม่ได้บอกตัวเล็กเออเพิ่งรู้เมื่อกี้เนี่ยพร้อมกันนี่แหละเออ
ครับ
เนี่ย
เนาะกับ
หนึ่งเก้าเจ็ดก็อย่าลืมหนึ่งหกเจ็ดด้วย
หนึ่ง
หนึ่งหกเจ็ด
นะคะท่านผู้ชม
หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดนะ
ครับ อืมครับ
อ่าก็อย่าลืมแล้วแต่ว่าท่านจะพิจารณา
ค่ะ
ลงตัวไหนเนาะ
ครับ
แล้วแต่อัน
เออลง
ผู้ใดสิมักตัวใดจั่งซี้เนาะค่ะ
อืม
นั่นแหละ
เนาะ
ครับ
นั่นแหละอ่า
เป็นแนวทางเนาะถ้าถ้าไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะลุงเอี่ยมเนาะ
<laughs>
ดูกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงเอี่ยมก็ได้นะครับท่านผู้ชม
เออ เออนั่นแหละ เออนั่นแหละครับก็ดูไปบางคนก็ผ่านๆไปว่าบางคนก็เออลองสักนิดเถอะนะว่า
ครับ ครับ
เหมือนอย่างกาชุดที่ออกห้าศูนย์สาม
ครับ
ก็มีคนคนหนึ่งเขาบอกหยิบลอตเตอรี่แล้วนะแต่วางไว้คืนว่า
อ๋อครับ
อืมค่ะ
เออ <laughs> นี่มันกระดวงอ่ะจริงๆเขาก็ว่าอย่างนี้
ใช่ครับเป็นที่ดวง
หยิบแล้วนะเขาว่าอย่างนี้
เป็นที่ดวงของเพื่อนนะนะลุงเอี่ยม
อ่านั่นแหละ
ครับก็คือดวงคนมันจะไม่ถูกถึงดูได้จดได้บางทีก็ลืมซื้อนะลุงเอี่ยมเนาะ
อืม อ่าจนลืมบางทีจดไปซักเสื้อนี่นะ
ครับ
ซักเสื้ออยู่ในกระเป๋าเสื้อนี่นะ ขยำทิ้งไปเลยครับ
ครับ
อ่าพอเลขออกโอ้กูจดเอาไว้นะว่า
อืม ครับ
หาไม่เห็นแล้ว
ครับ
ค่ะ <chuckles>
อืม
ผู้ลางคนเบิ่งคลิปลุงเอี่ยมเนาะชุดห้าศูนย์สาม
<laughs>
อันเบิ่งผ่านๆแต่ว่าเพิ่นมักเนาะผู้ลางคนก็ไปหยิบจับก็ได้อยู่เนาะค่ะเนาะ
อ่า อ่าได้
ครับ
อ่าช่วงช่วงนั้นก็ได้กันหลายคน
ครับ
ค่ะ
เยอะอยู่แล้วก็เขาก็โทรมาแสดงความดีใจกัน มากอยู่ครับแต่ว่า เขาถามเราก็บอกว่าเออไม่สันทัดได้ยินเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกว่ะแต่ที่นี่บอกมันก็พลาดมาเรื่อยเรื่อย
อืม ครับ
มันก็ยังว่าเนาะเออ
ธรรมดาเลยครับลุงเอี่ยมเนาะ
อืม
ก็ไม่มีคนรู้ คนหมุนยังไม่รู้เลยนะครับลุงเอี่ยม คนหมุนยังไม่รู้เลยมันจะออกตัวไหนนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อ่า นั่นแหละครับ อย่าว่าคนหมุนเลยคนพิมพ์นี่นะคนพิมพ์
<chuckles>
คนพิมพ์กองฉลากนี่ยังไม่รู้นะเพราะว่าพิมพ์พิมพ์แล้วก็เอาไปรวมกันเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่รู้นะมันจะออกตัวไหนนะ
ใช่ครับผม
อืม
ก็คือให้มันเป็นแนวทางไป
ครับ
นะครับผม
อ่า
ก็คือแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ
<laughs> แต่ว่าเลขของผู้ช่วยนี่ ก็ดูดูกันหลายคนเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็ แกเคยบอกแม่นมาหลายครั้งนะ
อืม
อ๋อครับ
ค่ะ
แกเคยบอกเขาแม่นตั้งแต่ยังไม่เจอผมเนี่ย
ครับ
แกเคยบอกเขาแม่นมา ห้าหกครั้งแต่แกไม่ซื้อนะ
อ๋อครับ
ตัวแกเนี่ย
ก็คือจะบอกคนอื่นอย่างเดียว
บอกคนอื่นอย่างเดียวบอกเล่นๆนี่แหละ
อ๋อ ด้วยความที่ว่าพูดลอย ๆอย่างงี้ใช่ไหมครับ?
เออพูดลอยๆนี่แหละเออเลขจะออกตัวนี้นะว่า
ครับ
เมื่อปีกายเนี่ยช่วงที่รู้จักผมใหม่ๆปีกายปีก่อนนู้นนะ
ครับ
ก็บอกแบบธรรมดานี่แหละ หกสี่เก้าว่า
อืม ครับ
อืม
ออกจริงๆก็พูดเล่นๆนี่นะ
อ๋อ
สามตัวเลยใช่
อ๋อ
สามตัว
ไหมคะ อืม
อ๋อครับ
แกบอกอย่างนี้แหละแต่มาช่วงนี้นะแกเริ่มเป็นจริงเป็นจังมันก็อย่างว่าแต่เมื่อก่อนนี้แกพูดเล่นๆ
ครับ
พอหันไปถามแกอ้าวว่ายังไง มันมันจะออกจริงไหมน่ะ พูดไปงั้นแหละว่า
อืม พอตกเย็นมาออกจริง
<laughs> ออกจริงๆครับออกจริงๆคือเลขของแกเนี่ย
ๆ เลยใช่ไหมครับลุงเอี่ยม อืม
เข้าแบบถ้าเป็นฟุตบอลก็เข้าไปแบบถ้าเป็นม้าแข่งก็เข้า ไอ้เข้าเข้าเส้นชัยไปหลายเหมือนกันแหละ
อ๋อครับ
แต่มาช่วงนี้แหละรู้สึกว่ามันจะ แกได้ยินมาไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี้ยอมรับว่าเลขของผู้ช่วยผมเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นคนที่เขาเล่นจริงๆนะ
ครับ
ดังนะแต่นี่
อืม ครับ
ส่วนมากไม่ค่อยมีใครเชื่อแกเพราะแกพูดเล่นๆลอยๆนะ
ครับ
เออ
ก็คือว่าถ้ามีออกสื่อ Social อะไรอย่างงี้ ดังเลยนะลุงเอี่ยมเนาะ
ดังครับถ้าถ้าทำ YouTube อย่างทุกวันนี้
ครับ
ได้ครับแต่ว่า
ครับผม
เมื่อก่อนนี้จะรู้อะไร
อือฮึ ก็เมื่อก่อนเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
เออนั่นแหละเออ
ครับ
<coughs> ตอนนี้ก็ได้กันไปแล้วเนาะ
แล้ว ครับ
ค่ะ
แนวทางที่ว่า อะไรที่ว่า
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ดเนาะ
หนึ่งเก้าเจ็ด
นะคะ
หนึ่งเก้า
แล้วก็ครั้งก่อนเรามาจุดธูปศูนย์เก้าแปดนะคะท่าน
อืม
ศูนย์เก้าแปด
ผู้ชม
อืมครับ
ศูนย์เก้าแปดนี่ก็สวย
เก้าแปดนี่ก็สวยน้อง
ค่ะ
สวย
เหลี่ยมเนาะแล้วงวดก่อนนะเลขเก้าแปดเลขหกแปดกับเลขหกเจ็ดนี่ดังมาก
<laughs> ดังครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขพศ
ครับ
พศเก่าหกเจ็ดพศใหม่หกแปดดังมากนะครับ
อ่าใช่ครับ คือเจ้ามือบางบางเจ้ามือนี่ไม่กล้า ไม่กล้านะอั้นเลยนะครับอั้นเลยคือ
อืมครับ
ลอตเตอรี่ก็หมดแผง
ครับหกเจ็ดกับหกแปดนี่ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
หกเจ็ดกับหกแปดเนี่ยหมด
ครับ
หมดตั้งแต่วันที่ว่าพอมาถึงหลวงหลวงพี่ที่วัดนี่ท่านบอกว่าให้โยมซื้อตัวนี้นะ
ครับ
หกแปดนะหกแปดเนี่ย
ครับ
เข้าเหมากันเลยครับไม่มี
อืมค่ะ
อืมครับ
ไม่มีเลย
ครับ
ไม่มีทีนี้ไม่รู้มันออกอะไร นะครับช่วงหก ปีพศที่ว่า
มันอาจจะออก
ตอนนั้นดังมาก
อืมไม่แน่มันอาจจะมาออกย้อนหลังก็ได้
ย้อนหลังก็ได้ ค่ะ
อ่ามันอาจจะออกย้อนหลังนะครับ
นะครับ ไม่แน่นะครับผมเพราะว่างวดก่อนมันไม่ออกเนาะ
ค่ะ
อืม
สังเกตมันจะชอบออกย้อนหลัง
อืม
นะครับ
อัน
เวลาดังๆไม่ค่อยออก
ค่ะ
ครับดังๆไม่ค่อยออกจะมาออกย้อนหลัง
อืม
คือจั่งอันศูนย์เก้าเนาะงวดที่ผ่านมาน่ะมันดังแรงศูนย์เก้า
<laughs> อืม อ่า
อืม
ศูนย์หก
ไม่ออก
มันบ่ออกมาออกงวดถัดมาคืองวดเมื่อกี้นี้นะคะ
อืมอืม นั่นแหละอ่า
อืมครับ
จะเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะช่วงนี้
อ่าอ่านั่นแหละครับ
ครับ
<chuckles>
ประกอบกับเลขลุงเอี่ยมก็สวยด้วยเนาะงวดนี้
สวย
เพราะว่าลุงเอี่ยมนี่ไม่เคยได้ยินเสียงกระซิบแบบนี้มานานแล้ว
ไม่เคยได้ยินอย่างนี้ไม่เคยได้ยินบอกเป็นตัวเลขอย่างนี้สักที
ครับ
อ่า เจ้าของยังอยากเสี่ยงเลยก็เลยไปตามหาไม่เจอ
<laughs> อยากเสี่ยงแต่ตามหาไม่เจอใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
<laughs> อยากลองดูครับอ่า ทั้งๆที่ไม่เคยลองลองครั้งหนึ่งก็กินข้าวไม่กินน้ำไม่อร่อย
อื
<laughs> ผิด
มครับ
เออ
เนาะเพราะปกตินี่ลุงเอี่ยมก็ไม่ค่อยจะยุ่งอะไรกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเนาะ
เออไม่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 สันทัดเลยครับอืม
ครับ ก็คือหลังจากที่เขามาบอกลุงเอี่ยมก็ไม่ได้ฝันอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ก็คือเขาไม่ได้มาบอกแล้วก็ไม่ฝันอะไรเลยใช่ไหมลุงเอี่ยม
ไม่ฝันอะไรเลยครับ
อ๋อครับ
แต่ของผู้ช่วยผมเขาจะออกเขาจะมาบอกสองครั้งเมื่อคืนกับเมื่อคืนก่อน
ครับ
ครับ
ก็คือในในลักษณะเสียงที่มาบอกผู้ช่วยเป็นเสียงผู้ชายหรือเสียงผู้หญิงครับลุงเอี่ยม
เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชายเขาบอกนะเขาบอกผมอย่างนั้นนะ
ครับผมเสียงผู้ชาย
บางทีก็เป็นเสียงผู้หญิงเมื่อคืนก่อนนี่เสียงผู้หญิงเมื่อคืนเป็นเสียงผู้ชาย
อ๋อครับ
อ่าอันตัวเดียวกัน
ครับ
นี่เขาบอกว่าเลขพญานาคอย่าง อย่างแอดมินก็นำธูปของพญานาคเนี่ยมาจุดใช่ไหมเขา
ค่ะ
ครับ
บอกเลขพญานาคจะมาช่วงนี้
อ๋อครับครับ
อืม
พญานาค แต่ว่าเว้าถึงเลขพญานาค
เขาบอกว่าพญานาคจะมาโปรดคนในปีนี้นะครับ
อืม
อ๋อ
ในพศนี้
ค่ะ
ครับ
เขาว่ากันอย่างนั้นนะอ่า
อ๋อครับ
แต่ว่าตัวแทนของพญานาคนี่ก็สิเป็น ผู้ลางคนก็ตีเป็นเก้า ผู้ลางคนก็ตีเป็นเจ็ดเนาะ
อ่าบางคนก็ตีอย่าง
อืม
ค่ะ
นั้นแหละอ่า
ครับ
บ่แม่นเก้าสิมาอีกเบิดปีคือเก่าบ่คะ <chuckles>
เออใช่
<laughs>
เนาะ ก้าวจะมาอีกทั้งปีหรือเปล่าก็ไม่แน่นะลุง
ค่ะ
มามาเมื่อเมื่อเมื่อปีที่เมื่อปีกลายเนาะเมื่อปีกลายนี่
เอี่ยม
ศูนย์มาทั้งนั้นเลยตลอดปีเลยเนาะ
ครับ
ปีนี้ก็จะเก้าหรือเปล่า
ครับ
ค่ะไม่แน่เนาะเพราะว่าพญานาคส่วนมากเขาจะตีเป็นเก้ากัน
<laughs> เออ ครับ ครับ
ครับ
ถ้าเป็นงูตัวเล็กเขาค่อยจะตีเป็นหกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับนั่นแหละครับ
ใช่ เมื่อกี้ก็งวดแรกของปีก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้าไปแล้วเนาะ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าไปแล้ว
แม่นค่ะ
อืม
ปีนี้ก็ เขาก็บอกว่าเก้าเจ็ดเนาะ
ครับ
เก้าเจ็ด
แล้วเมื่อกี้ผู้ช่วยของลุงเอี่ยมก็บอกว่างวดนี้ก็ไม่หนีเก้าอีก
ไม่มีเก้าอีกอ่า
ไม่แน่เก้าอาจจะไปอยู่ข้างบนเหมือนที่ผู้ช่วยให้มาก็ได้แล้วหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
อ่า อ่าหนึ่งเก้าเจ็ด หรืออยู่ล่าง อยู่บน
ก็เป็นไปได้เนาะ
เป็นไปได้
อาจจะอยู่ล่างหรือบนแต่อาจจะมีเก้าติดมาแน่นอน
อืมใช่ครับอ่าเป็นอย่างนั้นแหละ
นะครับ
<laughs> เพราะว่าเขาได้ยินบ่อย เขาได้ยินบ่อยหรือเกิน เขาได้ยินสองคืนอ่ะ
สองคืนติดเลย
อ๋อสอง
ปกติ
นะคะ
คืน
เขาไม่เคยได้ยินถึงสองคืน เขาจะได้ยินคืนเดียวคืนเดียว
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นวันใกล้ๆด้วย
อืม
เออแต่เมื่อคืนก่อนกับเมื่อคืนนี้
อ๋อครับ
ได้ยินอีกแล้ว นะครับ
ส่วน
เหมือนมาย้ำสองคืนติดเลย
มาย้ำว่าตัวเก่านะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ผมถามเขาเมื่อเช้าเขาบอกเอาตัวเก่าตัวเก่าคือตัวอะไรนะบอกว่าเขาไม่บอกบอกรู้พร้อมกันเถอะว่า
อ๋อรอฟังพร้อมกัน
<laughs> เราฟังพร้อมกันอ่า
ครับ
นี่ นี่ก็คือ
ส่วนใหญ่จะมาบอกเป็นกลางคืนอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
กลางคืนครับเพราะว่ากลางวันแกไม่อยู่
อ๋อครับ
กลางคืนนี่เขาจะมาบอกส่วนกลางคืนช่วงที่แกเข้าห้องพระสวดมนต์ แล้วแกนั่งทำงานอยู่ตรงนั้นน่ะตรงโต๊ะทำงานของแก
ครับ
เออจะมาบอกแหละ
อ๋อครับ ลุงเอี่ยมเคยได้ยินเสียงเสียงที่กระซิบบอกผู้ช่วยนี้ลุงเอี่ยมเคยได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยิน
อ๋อก็คือได้ยินแต่ของผู้ช่วยลุงเอี่ยมคนเดียว
<laughs> อ่านั่นนะครับ
อืมแสดงว่าอาจจะคนละแบบอยู่คนละที่คนละมิติอย่างนี้นะลุงเอี่ยมเนาะ
ก็ละแบบนะ เออก็อย่างว่าเนาะ
ครับ
ของใครของมันอย่างว่านะ
ครับเซนใครเซนมันอย่างนี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
เออ นะครับนั่นแหละ ผมพยายามลองฟังดูนะอีตอนที่เขานั่งคุยนะ แต่ผมก็ไม่ได้ยินได้ยินแต่เสียงเขาคนเดียว เออ
อ๋อครับ
นั่นแหละ ถ้าคนอื่นเขามาดูเขาก็ว่าแกบ้าเนี่ยเนาะ
อืม เขาก็จะว่าบ้าลุงเอี่ยมเนาะนั่น
ก็นั่งคุยคนเดียวอะเนาะ
ครับ
อ่า
ก็คือด้วยความที่ว่าเขาไม่รู้เนาะลุงเอี่ยมเนาะ
เขาไม่รู้เนาะส่วนมากจะประมาณ
ครับ
สองทุ่มสามทุ่มอ่า มาแล้ว
อ๋อครับ
อ่า อ่า
ก็คือหลังจากสวดมนต์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
หลังจากสวดมนต์เสร็จหลังจากกินข้าวหลังจากอาบน้ำสวดมนต์เสร็จแล้ว อ่า
อ๋อครับครับ ก็คือเรื่องพวกนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
อ่าใช่ครับก็พิจารณากันเอาใช้วิจารณญาณกันเอาว่า
ครับผม ครับ
อันนี้มันเป็นยังไงพวกเราเองก็ไม่ได้มาหลอกลวงหรือมาต้มตุ๋น
ครับ
ก็เพียงบอกให้เป็นแนวทาง
ครับบอกเป็นแนวทางเนาะ
ไม่ได้บอกว่า ไม่ได้ให้เชื่อหรือว่างมงายจนเกินไปให้เป็นแนวทางกันเอา
ครับ ครับ
เนาะ
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่บุญที่เวรที่กรรมแล้วเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
ครับอยู่ที่บุญที่เวรที่กรรมอยู่ที่วาสนาอ่านั่นแหละ
ครับ อืมก็คือส่วนใหญ่ลุงเอี่ยมก็ ถ้าเกิดใครไม่มีดวงลุงเอี่ยมก็จะแนะนำให้ปรับฐานดวงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
อ่าปรับฐานดวงปรับพื้นดวงว่าต้องปรับยังไง มันก็อยู่ที่วันอายุของคนว่า มันจะเดินโคจรไปในทางไหน
ครับ
อย่างคนอายุอย่างเออนี่ฉันอายุสามสิบปีแล้วนะ เป็นยังไงฉันชื่อนั้นชื่อนี้อ่าเราก็ เราก็บอกเข้าไปแบบนั้นแบบนั้นมันจะขึ้นมาเองอย่างนี้
อ๋อครับ ครับครับผม
นะครับ
อืมก็คือปรับฐานดวงก็คือเป็นการเพิ่มบุญบารมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ปรับฐานดวงนี่เราก็ไม่ได้ว่ามานั่งสวดสะเดาะให้เขาหรอกคือเราให้เขาไปทำกันเองนี่แหละ
อ๋อครับครับ
คืออย่างสมมุติเราไปทอดสังฆทานเอ่ยไปถวายเพลพระเอ่ยไปพวกนี้แหละไปอย่างนั้นนะครับ
ครับ
เหมือนเป็นการเสริมดวงให้ดีขึ้นทำบุญอย่างงี้เนาะค่ะเนาะ
อ่าเหมือนเป็นการเสริมดวงให้ดีขึ้นนะครับนั่นแหละ
อืมครับ
เราไม่ได้มานั่งทำพิธีอะไรเราแค่เปิดให้เขาเออเปิดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเธอไปทำบุญนะไปทำบุญอย่างบางคนที่หนักหน่อยก็ ซื้อถ่านมาหนึ่งถุง สังฆทานถ่านก็เรียกสังฆทานหนึ่งชุดหลอดไฟสองหลอด แล้วก็น้ำมะพร้าวสองลูกอะไรนี้ก็เราก็บอกกันตามนั้น
อ๋อครับครับผม
ไปถวายพระนะ
ครับแต่ว่าถ้าปรับฐานดวงมาแล้วไม่ใช่ว่าจะถูกหวยเลยนะครับท่านผู้ชม
ไม่ใช่ว่าจะถูกหวยแต่ว่าการปรับฐานดวงนี่มันหมายถึงว่าปรับในด้านอื่นๆอย่างสมมุติว่า นิวนี่ทำงานอย่างหนึ่งใช่ไหม
ครับ
อย่างน้องนี่ทำงานแบบหนึ่ง เราก็ปรับและหน้าที่การงานของเราก็เจริญขึ้นอย่างเป็นยูทูบเบอร์ก็จะดังขึ้นดังขึ้นอะไรพวกนี้
ครับ
ไม่เกี่ยวกับหวยมากจนเกินหวยนี่เป็นเพียงส่วนประกอบ
ก็คือ ครับ
ส่วนประกอบเออเรามีโชคเขาเรียกว่าหางโชค
อ๋อครับ
หางโชคบางทีก็หางยาวนะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็มีนะ
ครับ ก็คือจะส่งผลแบบระยะยาวใช่ไหมครับลุงเอี่ยมเนาะ
<laughs> ระยะยาวนะครับ
ค่ะ
อืม
บางคนก็มาต่อว่าว่าปรับฐานดวงแล้วทำไมไม่ถูกหวยมันไม่ใช่เฉพาะหวยเขาบอกอย่างนี้หวยคือส่วนประกอบ
<chuckles> ครับ
คือหางโชค
ครับ
หางดวงของเราหางดวงนี่หางใหญ่นะ บางคนหางดีนะหางยาวดีมั่นคงนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะอ่าไปนะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
คือเรียกส่วนประกอบ
คือก่อนที่เราจะมีโชคเราต้องมีแบบว่าบุญเก่าเนาะลุงเอี่ยมค่ะ
อ่ามีฐานของเราฐานมั่นคงก่อน
อืม
ค่ะ
นะ ตั้ง
บางคนไม่เคยทำบุญเลยอย่างงี้
นะ
มันก็มีก็คือเราบ่มีบุญบ่บ่ค่อยมีดวงเนาะค่ะ
อ้าวสังเกตว่า
โอกาสถูกก็สิยาก
เราหิวข้าวแต่เราไม่มีข้าวสารใน
ค่ะ
ในกระบุงเนี่ยใช่ไหม
ในบ้านใน
ครับ
เออ
อั่น
เราจะกินยังไงใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีข้าวสาร
ครับ
เออ นั่นแหละ
อืม
คือหางโชคนี่ไอหางบุญหางโชคนี่ มันก็เปรียบพอฐานมันแข็งแรงแล้วก็เหมือนอย่างพวกเราเนี่ยยื่นมือไปไกลได้ใช่ไหม
ครับ
จับนู่นจับนี่ได้จับของไกลๆจับของใหญ่ๆก็ได้ คือขาเราแข็งแรงแล้วใช่ไหมเราก็สามารถที่จะ
ครับ
ดึงเอาแบบนี้คือหางโชคนี่เขาเรียกว่าหางถ้ามั่นคงจริงๆคุณถูกรางวัลที่หนึ่งนะบอกอย่างนี้อ่า
อ๋อครับ ครับผมเนาะ
อ่านั่นแหละแต่ต้องทำให้มันมั่นคงก่อนนะ
ครับ
<laughs> อย่างของนิวของน้องนี่มั่นคงเกือบจะมั่นมั่นคงแล้วเหลือนิดเดียว
ครับ อีกนิดหนึ่ง <chuckles> อีก
เหลืออยู่ไม่ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สาธุนะคะ
ครับผม
นะฮะ อ่า
อืม ก็วันนี้ก็ได้มาแล้วเนาะสำหรับแนวทางโค้งสุดท้าย
แนวทางโค้งสุดท้ายพรุ่งนี้ก็ลุ้นกันเอา
นะครับท่านผู้ชม ครับพรุ่งนี้ก็ลุ้นเนาะ
ค่ะ
สี่โมงเย็น
<laughs> นั่นแหละ
นะครับสุดท้าย
ตอนเช้าก็รีบหาลอตเตอรี่นะใครไปซื้อปลาท่องโกก็วิ่งไปแถวๆนั้นด้วย
ครับ
<laughs> หาด้วย
สี่เก้าเก้าเนี่ยเนาะ
สี่เก้าเก้านี่หาให้ได้นะ
เผื่อเผื่อลุงเอี่ยมหน่อย ลุงเอี่ยมไม่ หา หาไม่ได้ <chuckles>
หาไม่ได้ครับยังไงก็
ค่ะ
ถ้าใครได้ก็ดีใจด้วยเนาะถ้ามันถูกเนี่ยดีใจด้วยนะครับ
ครับผม ครับถ้ามันถูกก็ดีใจด้วยเนาะ
จะเป็นเลขท้ายก็ได้เลขอะไรก็ได้
ครับ แล้วเลขหน้าก็ได้เลขท้ายก็ได้เนาะลุงเอี่ยมเนาะ
เลขหน้าเลขหน้าเลขอะไรก็ได้ไม่มีปัญหาให้มันถูกนะ
ครับ ครับ หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดในลุงเอี่ยมได้ลอตเตอรี่หรือยังครับ
หนึ่งเก้าเจ็ดนี่ ผู้ช่วยผมหาเหมือนกันนะ
อ๋อ หาเหมือนกัน
ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน
ยัง
<laughs> มันเป็นเลขดังเนาะ
เออ
เออ
งวดใดก็หายาก
แต่
เออ
เก้าเจ็ด
หนึ่งเก้ารู้สึกว่าจะนี่นะหาไม่
หนึ่งเก้าเจ็ด
หายากอยู่ หนึ่งเก้ากับหนึ่งหกวันครู
แต่พี่ชาย
หนึ่งเก้าก็ได้ก็ได้
พี่หนึ่งเก้านี่หนึ่งเก้าเนี่ยหาแต่หนึ่งเก้าเจ็ดนี่ยังยัง
เกลี้ยงเลย
อืม
<laughs> ยังไม่มี
ค่ะ
ครับ
เออ บางทีมีแล้วแต่เขาเอาไปก่อนนี่นะอืม
อ๋อ ครับ
ก็ซื้อไปหมดแล้ววันนี้
อืมนั่นแหละ
ค่ะ
วันครูด้วย
<chuckles> มันไกลมือปลอมเนาะ
อืมนั่นแหละ
อืม ครับ
เมื่อเช้านี้ก็คนขายก็หิ้วแผงเปล่าๆกลับ
ขายเบิดแล้วแม่นบ่คะ
หมด หมดแล้ววะเออ
อ๋
<chuckles>
วะ
อ ครับ
<laughs> เออ
อืมแต่ว่าก็เลือกลงทุนได้เนาะถ้าไม่ต้องลงทุนลอตเตอรี่ก็ลงทุนอันกระเป๋าตังอะไรอันนี้ก็ได้เนาะที่ว่าเขาอันนี้แอปมาใหม่
นั่นแหละ อ่า อ่า แอปกระเป๋าตังค์
ครับ แอปกระเป๋าตัง
ค่ะ
อ่า
นะครับ ของรัฐบาลเนาะ
อ่านั่นแหละอ่า
แล้วก็หาไม่มีเลยนะ
หามีไหม
อ๋อ นี่ก็ในนั้นก็หาไม่มีแล้วนี่
เออ
นั่งหายังไม่มี
นะครับ โอ้แสดงว่าตัวนี้ดังมากเลย
เออ
หนึ่งเก้าเจ็ด
ได้
ค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ด
นะครับ รู้สึก
หนึ่งเก้าก็เป็นตัวกลับของหนึ่งหก
ไม่ใช่
อืม
มันเป็น
เข้าว่า
อืม
วันครูเนาะค่ะเนาะ
เข้าว่าที่ที่คำชะโนดก็ได้เลขนี้นะ
อืม
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
ตรงกันเลยอ่ะ
คำชะโนดก็ได้เลขตัวนี้
อืม
อ๋อ ถึงว่าทำไมผู้ช่วยของเอี่ยมบอกว่าเป็นเลขของพญานาค
ใช่
ครับนั่นแหละคือเลข
ค่ะ
แต่นี่นี่มันมาก่อนหน้านั้นละก่อนที่จะมีข่าวน่ะ
พญานาค อ่า
อ๋อ ครับครับ แต่ว่าเลขตัวนี้ได้ตั้งแต่งวดก่อนเลยเนาะ ที่เราได้กันมา
ใช่มาจากก่อน
อ่า
ใช่
หน้านั้น
นะครับ
ก็ลองดูเนาะ
ครับเป็นแนวทางเนาะลุงเอี่ยม
ลองดู นี่เป็นแนวทางกัน
ครับ
นะครับ
ไป โอเค ท้ายคลิป
อ่า
วันนี้ก็ขอขอบคุณลุงเอี่ยมมากๆนะครับ
อ่าครับ
สำหรับแนวทางโค้งสุดท้าย
อ่า
นะครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ
ยัง
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ไงก็ขอให้โชค
ครับ
ะ
ดีครับอ่าโชค
ครับสวัสดี
สาธุ
ดี
ครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะมีเพิ่มมาหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ยัง